อ่าเพลงต่อไปนะครับดวงจันทร์วันเพ็ญ อ่าจีบต่อศอกค่ะเป็นผาลา อ่าจีบต่อศอก อ่าหมุนหมุนอ่าเป็นผาลาครับ
สวยๆครับ สวยๆ
เฮ้ เฮ้ อ่าลูกสาวลูกสาวสองคนลำสวยๆลูก อ่าเพลงต่อไปนะครับ อ่าตัวนางหันหน้าเข้าหาตัวพระครับอ่าหันเป็นคู่ค่ะหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันครับครูอ่าเดินเดิน เดินสลับซ้ายขวา เดินสลับซ้ายขวา